สวัสดีครับทุกๆคน มาเจอกันอีกวันนี้นะครับ มีน้องถามมานะครับ inbox มาถามเรื่องของอยากจะทำธุรกิจร้านก๋วยเตี๋ยวให้มีหลาย ๆ สาขานะครับ ต้องทำยังไงนะครับ แล้วก็ น้องเล่าให้ฟังว่ามีปัญหาบ้างเล็กน้อยในเรื่องของ การจัดการนะครับโดยเฉพาะเรื่องของพนักงานนะครับ ทีนี้เอาทีละเรื่อง เรื่องที่หนึ่งคือการจัดการเรื่องร้านก่อนนะครับ คือเราต้องทำระบบของร้านให้เรียบร้อยนะครับ ระบบของร้านเนี่ยไม่ใช่แค่สูตรอาหารนะครับ ต้องมี training system มีระบบในการสอนนะฮะ แล้วก็ต้องมีระบบในการทำนะครับด้วยนะฮะ ถึงจะทำให้การทำงานของเราเนี่ยมีความราบรื่น แล้วก็เกิดการทำเหมือนเหมือนกันซ้ำๆกันจนเกิดความชำนาญนะครับ โดยเฉพาะร้านใหม่ที่เปิดร้านแรกเนี่ยจะต้องมีการสอนนะฮะ แล้วต้องมีการฝึกจนกว่าที่จะมั่นใจได้ว่าเออพนักงานทุกคนเนี่ยมีความเข้าใจในสิ่งที่เราทำแล้วก็สามารถทำได้ต่อเนื่องกันจนเกิดความชำนาญนะครับ อันนั้นเป็นเรื่องของระบบนะครับ ซึ่งไม่ใช่แค่สูตรอาหารอย่างเดียวนะฮะ เราต้องดูเรื่องของ training system ด้วยนะครับ ระบบอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของการซื้อของคือเรื่องเรื่องของวัตถุดิบ material management นะครับ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ เราจะซื้อจากใครซื้อจากที่ไหนจะซื้อมาแล้วเก็บอย่างไร อันนี้มีความสำคัญเช่นกันนะครับ ทีนี้อันต่อมานะเป็นเรื่องของพนักงานพนักงานนี่ก็เป็นเรื่องที่ทุกๆที่เลยนะก็จะมีปัญหาปัญหาก็ไม่ได้ต่างกันนะฮะ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นตั้งแต่อันแรกก่อนคือการเลือกพนักงานคุณสมบัติกำหนดคุณสมบัติให้ชัดเจนวิธีการคัดเลือกหรือเขาเรียกว่า recruitment process นะครับเรามีวิธีการคัดเลือกอย่างไรสัมภาษณ์อย่างไรเรามีวิธีการระยะเวลาในการทดลองงานกี่เดือนนะครับ แล้วก็สวัสดิการเราเป็นอย่างไรนะครับ ถึงแม้บางครั้งเราเราดูแลพนักงานดีมากนะฮะบางทีเขาลาออกจากเรา ซึ่ง มันอาจจะไม่ได้เป็นมาจากปัจจัยเรื่องของ ค่าจ้างก็ได้ มีอะไรทำให้เขาไม่สบายใจก็ถึงอยู่ไม่ได้ ไม่อยากจะอยู่กับเรานะก็ต้องดูให้ดีนะครับ ดูซิว่า ทำงานกับเรานี่โอกาสในความมีอนาคต ความก้าวหน้า มีไหมค่าจ้างของเราเนี่ยสู้คู่แข่งได้ไหมนะครับ หรือว่าเราต่ำกว่าหรือสูงกว่าสวัสดิการอื่นๆของเราเป็นอย่างไรนะก็กลับไปเริ่มต้นที่ผมเล่าให้ฟังครั้งแรกคือกำหนดคุณสมบัติอ่าแล้วก็ดูเรื่องของวิธีการรับสมัครนะครับ การทดลองงานพอมาถึงแล้วต้องมีอะไรครับ training system ที่ผมพูดเมื่อกี้ คือต้องมีวิธีการนะฮะสอนงานด้วยนะครับ เก็บ record ดูนะครับว่าสอนไปอย่างไร แล้วก็มีการปรับปรุงฝีมือนะครับให้ทุกคนมีความเชี่ยวชาญอยู่เรื่อยๆเสมอต้นเสมอปลาย พร้อมๆ กับดูแลเรื่องสวัสดิการของพนักงานทุกๆคนนะครับ แล้วก็มีความยุติธรรมกับทุกๆคน มีความก้าวหน้า ผมคิดว่า เรื่องนี้ก็คงจะช่วยแก้ปัญหาได้บ้าง แต่ในที่สุดแล้วเนี่ยถ้าเกิดพนักงาน ต้องการความก้าวหน้า หรือต้องการเปลี่ยนงานไปอยู่สาขาอื่นนะร้านอื่นเราก็คงจะห้ามไม่ได้นะครับ หน้าที่ของเราคือรับสมัครคนที่มีความประสงค์อยากจะทำงานในอาชีพนี้นะครับ พร้อมกับให้ความก้าวหน้าในอาชีพ ให้ผลตอบแทนที่ยุติธรรม แล้วก็สร้างบรรยากาศในการทำงานนะครับ ให้ทุกคนมีความรู้สึกว่าเออมาทำงานแล้วสนุก นะครับให้ทุกคนมีส่วนร่วมนะครับซึ่งผมคิดว่านะฮะนี่น่าจะเป็นสิ่งที่เราต้องกลับไปทบทวนดูนะครับในเรื่องของคนนะฮะ อ่ะต่อมาอีกคำถามหนึ่งอยากจะทำร้านให้มีหลายๆสาขาเป็น franchise นะครับก็คงจะต้องไปจัดการ ข้อที่หนึ่งข้อที่สองที่เล่ามาให้ฟังสักครู่นี้เรื่องของระบบนะครับเรื่องของ training system เรื่องของคนนะครับเอาให้เรียบร้อยสาขาที่หนึ่งถ้าเกิดสามารถทำได้แล้วนะครับเนี่ยนะฮะปัญหาต่างๆก็จะลดน้อยถอยลงอย่าลืมนะครับว่า franchise เนี่ยไม่ใช่การแค่ขายแค่ชื่อ นะครับไม่ใช่ franchise ก๋วยเตี๋ยวกอไก่นะฮะแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวกอไก่เต็มบ้านเต็มเมืองหมดแต่ไปแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันทำต่างกันนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญนอกเหนือจากชื่อจะเหมือนกันรูปแบบของสีสัญลักษณ์ของร้านโลโก้เหมือนกันแล้วเนี่ยหาความสำเร็จของร้านอาหารให้รับผลตอบแทนสูงสุดก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่จะทำให้ธุรกิจ franchise ของเราเนี่ยประสบความสำเร็จอย่าลืมนะครับว่าผลประกอบการที่เป็นตัวเงินกำไรแน่นอนกำไรใครๆก็อยากได้นะครับกำไรคือสิ่งที่วัดผลประกอบการวัดฝีมือวัด performance อย่างหนึ่งเหมือนกันแต่ นะครับ กำไรก็ ไม่ได้ถูกต้องเสมอไปในทุกๆเรื่องนะครับสิ่งที่ทำให้ธุรกิจของเราอยู่รอดได้หรือ franchise ที่ประสบความสำเร็จด้วยนะฮะนอกจากจะมียอดขายที่ดีแล้วนะครับการเข้าออกพนักงานก็ควรจะน้อยมีการพัฒนาคนนะครับคุณภาพอาหารก็ต้องมีคุณภาพเสมอต้นเสมอปลายกินเมื่อไหร่ก็อร่อยเมื่อนั้นนะครับก็ต้องกลับไปเรื่องของ เอส โอ พี นะครับกลับไปเรื่องของ System ในครัวต่างๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเรามีระบบเรื่องการบริหารจัดการร้านนะครับซึ่งจะเป็นคู่มือเป็นเครื่องมือที่จะทำให้ franchise partner ของเราเนี่ยนะครับประสบความสำเร็จในการซื้อ franchise เราไปนะครับก็ขอฝากฝังทุกๆคนนะให้คิดแล้วก็วางแผนนะครับทำร้านอาหารของตัวเองเริ่มต้นที่ร้านหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็ทำให้มันเป๊ะทำให้มันได้มาตรฐานนะหลังจากนั้นก็ค่อยกลับไปดูว่าเออร้านที่สองเนี่ยเราสามารถ copy ร้านที่ร้านที่หนึ่งร้านที่สอง สาม สี่ ห้าไปได้เรื่อยๆนะครับก็ สรุปนะครับทำร้านถ้าอยากจะเปิดหลายๆสาขาทำร้านที่หนึ่งให้ประสบความสำเร็จก่อนสร้างระบบให้ดีทั้งระบบเรื่องของครัวเรื่องของอาหารนะครับเรื่องของคนนะครับวิธีการรับสมัครคนวิธีการสอนคนนะครับหลังจากนั้นก็นะครับมาพัฒนานะครับเรื่องของคู่มือต่างๆที่จะใช้ในธุรกิจ franchise เครื่องมือที่จะทำให้ franchise partner เราหรือคนที่ซื้อธุรกิจเราไปเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับไม่ใช่ได้กำไรอย่างเดียวนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ